สวัสดีครับเราโอ๊ตกลับมาครับกับคลิป Battle Vanguard นะครับผมวันนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว
Vanguard overDress ภาษาไทยนั่นเองนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้เป็น Baromagnes กับ Hexaorb นะครับผม
บาโลอะไรคุณ เดียบลอสครับ
เย้
อันนี้เลย
พี่ครับไม่มียูจินนะครับพี่
ลิขิตกรแห่งแรงโน้มถ่วงไม่จัดแล้วผมจะเป็นไงมาดูเลยสตาร์ทอัพ Vanguard ฟูเบา
เรียบร้อยไปเลย แม็ก
5 6ห่วย ไปแล้วเฮ้ยลืมมีไป
เฮ้ยโอ้
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ให้คุณทำตำหนิอ่ะ
เอออะ
แบบใดโจ3
เปลี่ยนสอง
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ขำก็เล่นไปเที่ยว
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ทางเด็กรู้แค่ลายๆ
ทางนี้หลายๆกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
พอเดินตัว ทิ้งลายเดซับบากาโร เดียบลอสแบสตีฟ ไหนใครบอกแล้วกูเล่น Baromagnes ตัวชาร์จสอง
เฮ้ย
ผ่านแล้ว
บูทไม่ใส่นะ
ใส่ครับใส่ได้ทำไมหรอ
ไร บาสเตอร์จาเวลิน
เว้ย ไม่ใช่ละ
บอกไอ้เหี้ย
โจมตีใส่บรรยากาศ
มันรู้แค่ลายๆ
เข้ามาเลย มาเดินตัว
จบเทิร์น หนึ่งรอบนะไอ้เหี้ยสัตว์ถ้าก็เริ่มก่อนนะ
อ
เย็ดเป็ดี
จัดโซจั่ว คอสกิลคาร์บาสหนึ่งโซชาร์สอง
เมื่อไหร่เมนบอสจะมาครับ
นั่น หมื่นแวน
กี่โมง
หมื่นแวน
ไม่ป้องกัน
ได้แล้ว ที่เข้าดิเกอร์ส่งคนเดียวให้แวนการ์ด
แรงซะด้วย
เวอร์
ผ่านแล้ว
เวอร์นี่เฮกซาออฟ5รับโคโนฮางาคุเระ ทิ้งมาหนึ่งใบไลท์บลัสเตอร์ดาร์ค
เฮ้ย
สกิลทำงานรับคอ
เฮ้ยไม่โดนยิงด้วยความสามารถ
จากความสามารถที่ฟัง
อ๋อ
ยิง
ไม่โดนยิงด้วยความสามารถ
ไม่มีเทคแดงเลยแล้วการบริไลท์เปิดท็อปไว้บน
เฮ้ย เหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองมีซองมีซอง10,000
เหลืองเหลือง
โอ้ย
ทรงพระเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปกัน
critical trigger
มาเฮ้ย
คีย์แบบพลังข้าง
เฮ้ยรู้ได้ไงจัด
critical trigger
เฮ้ย
คีย์แบบพลังข้าง
โอ้โหแรง
เฮ้ยอันนี้มึงดูไปเดียว ไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เออ
ว้า
โอ้
35,000เอ้ย 32,000 30,000 30,000
มีภาพมีภาพ มีภาพมือเท่าไหร่
4 5 6 7 8
2 4 6 8เอาละมีภาพละ
ไม่ว่าแล้วไอ้ยังมันปาตัดน้ำกันเลย
กูไม่ใช่แล้ว
เอ็กซ์ออฟ OTK
มือเท่าไหร่นะ
8ใบ
ชิบหายแล้ว2 4 6 8
จิบหายแล้ว อีกยาวเลย
เยี่ยวแตกแน่จังหวะเนี้ย
ไป ผู้บงการแรงโน้มถ่วงบาโดเมกนุส
ลิขิตกรแห่งแรงโน้มถ่วง
นี่คือเด็กก็แห่งแรงถ่วง
แล้วกูจะเล่นยังไงลงมาโซชาร์จ2โซเป็น10
เรียบร้อย
เหมือนการ์ตูนตอนล่าสุดของแมทยุนเลย
คาราบาลหนึ่ง
ตัวฉันนี่ดวงกุดจริงๆนะ
คอยดู คอยดูตาม
เย็นระเบิดพลังบาโลแมกนัสทำไม่ได้
กูเครียดเลย ความหนึ่งทิ้งมือหนึ่งโซชาร์จ3ถ้าโซ10ใบเอาการ์ด1ใบในโซขึ้นมือ
บังคับปะ
บังคับ
แล้วจะรออะไรอ่ะ
เอาโอเวอร์
แล้วจะรออะไรอ่ะ
ยากเหี้ยเลย
กูไม่อยากเอาขึ้น <laughs> แต่มันขาดใบหนึ่ง เอาขึ้นมาก็ได้
โอ้ยตายยัง
โซชาร์จด้วย3ใบ กูจะรั่ว
กี่ใบละกี่ใบละ14 ขนาดนี้
2 4 6 8 10 12
มันขอเท่าไหร่นะ
3ใบ
15
อีก3ใบ
เดี๋ยวนี้มันกัน
ปัญหาคือไม่อยู่เป็น 5เดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
เชื่อ
ไหวเชียว
เท่าไหร่
โตมี5ใบโจ1โซ10บวก1บวกคี23 2คีตีแวน
สองได้
อย่าไป 2ได้
โอเว่น
เอาเป็นได้ เฟิร์สเช็คฟรอนต์ทิกเกอร์แถวหน้าผม
โอ้โหเอาแล้วมีคนตายหมดเนี่ย
ได้แล้ว
ตาย
23 23ตีแวน
ป้องกัน
ผ่านแล้วโอ้
Stand and Draw
กูตาย
ไล Phantom Blaster Dragon
โอ้ย
ฮะ
Hexa Off
เอาเหี้ยอะไรไปรอด
คอสกิลทำงานโซบ้าหนึ่งถ้าแวนการ์ดเป็น Hexa Off เปิด top deck 2ใบเลือก ไม่เกิน2ใบ
เอาไว้บนหรือล่างก็ได้
ไว้บนหรือล่างก็ได้
กูแตกชัวร์
สองใบไว้บนฮาเลยตอนนี้
มันนั่งคิดทำไมเอาใบนี้เป็น over trigger เนี่ย ต้องคิดด้วยเหรอ
จินตนาการกันสำคัญของความรู้
คอวย
หนึ่งใบบนหนึ่งใบไว้ล่าง
ชิบหายละ
คอ counter blast หนึ่งถ้า vanguard เป็น Hexaorb ทิ้งไปหนึ่งใบ ปัง
เปิด top 2
เปิด top สองใบ
คอ normal unit
ปัง
เฮ้ย
สัตว์มาเด้
หายละ ลงจากมือ
แล้วถ้าไม่ใช่ normal ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช่ normal จะเอาไปใต้กล่องไม่ต้องลงจากมือ
อ๋อ อีเชี่ยเอ้ย
ตัดทิ้งไปสองใบ
ใบนี้กูว่าเป็น over trigger
โจมตีใส่ vanguard over เข้า
อันนี้อะไร21
21
บังคับ over พอไม่ได้สูงสุด
31 41 51 61
6กู63อย่าไปหรอ
อะไร
อย่าไปหรอ
over เข้า
โอเวอร์เข้า
critical trigger
เฮ้ยยังดีใจไม่ได้ ยังดีใจไม่ได้
ออกค่านี้20,000
กดเช็คว่า
ทำไม่ได้
เช็คเจอ trigger บวกหมื่นความหนึ่งหรือจะเช็ค trigger ความเตะ
หมื่น
ในพลังเอาแล้ว
second check
ไม่รอด
เช็คเจอเกียร์3ทิ้งมันหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยตัว
ไม่ใช่ ผิดตัวเท่านี้ โจมตีจีโตมใส่ vanguard
เท่าไหร่
18 28 38 2ไค
4 3
เว้ยเว้ยตีค่ะ
ให้ เอาละอยู่ที่การจั่วครั้งนี้ เข้าเทิร์น draw
โอ้ยซึมซ่วม
ลิขิตกรแห่งแรงโน้มถ่วง
2 4 6 8 10 12
นับไปทั้งวันเลย
ลงมาโซชาร์จ2เป็น14
This is the skin
ไม่เร็วกันนี้
no โอ้โหโคตรเหี้ยชาโคตรเหี้ยเลย
โค
ถ้าเป็นร่างใหม่สบายไปได้
เบฟ มาตีโซชาร์จ1แค่นั้นแหละ
This is
ตีวัน 14,000โซชาร์จโซเป็น15ใบพอดี
เท่าไหร่นะ
14เอง
Intercept
13
Intercept
ไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
23 2 ขี้ รอสกิลโซเป็น15ใบเอาเรียเข้าโซ โดนเรียกา2ใบจากโซ
ดาโค
จ้าโซ กูจะโดนใครดีไอ้เหี้ย
โอเวอร์
ปาทิ้งแล้ว
เป็นไฟนลัสบวก5,000
แบบใด
เป็นยังไงวะ
แบบใด
กู เล่นยังไงตัวที่โดนบวกหมื่น
ขันเซนกาโด
twin drive first check second check เฮ้ย โทษตอนนี้ลงมาบังคับ soul charge 2
อันนี้หยอกกันก่อนหยอกกันหน่อย
โทษบังคับ
หยอกกันก่อนหยอกกันก่อน
เอาไปได้
วางใจไม่ได้
เหมือนเดิมเลย
เหี้ย เมื่อกี้น่าเสียเลย
เทน
เดิน บังคับปะวะ บังคับ
เพอร์โซนาไลท์เฮกซาออฟชเวดากอง ลงบูทหมื่น
เฮ้ย
แล้วกูเอาอะไรเป็นการ์ตูนมา
เฮ้ย ผมถามคุณแล้วนะ
33 33
พีจีดิรอเฮียอะไร
ออแวนเอ๊ะคีแวนพลังหลังพลังหลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดอพลังหลังพลังหลังตัวหนึ่ง
ไอ้น้ำคอมาสองตัวกูตาย จั่ว กูด่ามึงแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายเอง
13,000ตีแวน
ป้องกัน
13,000ตีแวน
ป้องกัน
ตี23ก็ได้บัสจั่ว
กาโด
โอ้โอเวอร์เข้าอ่ะ
เย่ที่กูจั่วเข้าเทิร์นได้สัส
มันกาดใหญ่ยังวะ เอามาเสพก่อน
อันเนี้ยโอเวอร์เข้าของจริงเฮ้ย
เอามาเสพก่อน
ไอ้สัสมันเปลี่ยนมือมันเปลี่ยนตัวโดด
เอามาเสพก่อน
ได้เหี้ยเลย
ก็กูยังไม่ได้โดดเลยคุณกาดก่อนได้ไง
โอ้ย
ดี
เหี้ย
เอาวินได้
ป้องกัน
ฮิวดิเกอร์ พลังข้างนี้
ภาพคน
ไอ้มึงไม่ต้องบอก
ฮิวดิ
โอ้โห ไอ้เหี้ยซึมซ่วมเลยเหี้ยเนี่ย
30,000แวน 30,000แวน
เป็นไรครับ
ผ่านแล้ว
Stand and draw Soul Blast ให้ตัวเองเปิด top deck สองใบ
เฮ้ยไม่เก็บไว้ตีเหรอ
หนึ่งใบไว้บนที่เหลือไว้ล่าง สองใบไว้บนได้เลยไหมวะไม่ได้
โอ้ยเกินสองใบไอสัตว์ฮิวช่วยอย่างนี้
ไอแวน
ไม่ต่อตัวไหนเฮียอะไรเนี่ย
กูทำไม่ได้
จีจี
ดอ
โอ้ย
ออแวนพลังหลัง
ออเดอร์ดรอ เมื่อไหร่
ห้าใบ
ไปครับบอก5,000
ฮะ
18,000แวน
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้บวกหมื่นโซ10 28 15เอ้ยนี่20บวก5,000ไม่ค้างกูหน่อย10 28 15
15
15
แวนเท่าไหร่นะ
18
ทิกเกอร์มากี่ใบ
เฮ้ยดูในคอนโด
1 2 3
เยอะจัดอะ
4 5 6อะไร
แดมไม่ ไม่มี
6 7 8 9 10 11 12 12ใบ
โอ้โหมือกี่ใบฮะ
13 14 15 16มือสองใบ
มือสองใบ มือสองใบ
โอ้ยเหี้ยได้เดียวไปต่อ
โอ้โหเหี้ย
แต่เดียว ได้แล้ว
เฮ้ย
Critical Front ตริกาแถวหน้าบวก10,000
ฮิวทิกเกอร์
โกงอะ โกง
ดีวายสกิลเท่านั้น
ไม่ใช่ไหว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ย
ได้อยู่ไปแล้วไอ้เวบอกภาพคุ้น
ภาพคน
ๆโอเคครับผมก็จบไปแล้ว กับ
สองอยู่ไป
Baromagnes กับ Hexaorb
โกเมนเอาไปไหน เอาไปไว้อยู่แล้ว โอเคผมก็เป็นฝั่งบอลลูนแมกนัทที่ชนะไปนะครับผมก็เป็น
เป็นชะตากรตัวนี้ฮะ
สามก่อน เลยนุ่มท่วม
ตัวที่7ตัวที่7เป็นชะตากรแห่งแรงโน้มถ่วงนะครับผมก็
กูเห็นดีวายเลย
ของแวนเยอะก็มีของซับมาใหม่นะครับผมก็เป็นร่างใหม่ของมันนะผมก็
ครับผม ใช่แล้ว
เล่นได้ดีเลยนะครับผมแต่ไม่เล่นดีกว่า
ไม่เล่นดีกว่า
เฮ้ย
แล้วก็ของ2 deck นี้ครับผมก็มีของซับจาก DCP02 นะครับผมก็ไปหาซื้อจับจองกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลบีการเกมครับผมแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณ deck จากน้องพุกที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับผม
ใช่แล้ว
ดาโก้เหรอ
อ๋อลืมบอกไป ในสิ้นเดือนของเดือนนี้นะครับเดือนอะไรนะเดือนกันยา
ใช่
จะมีให้เปิด pre-order ของร้านเยลบีนะเป็น BT02 ของภาคดีสามารถสั่ง pre-order กันได้
ใช่แล้วนะผมสามารถ
ครับผม
add ไลน์มา pre-order กันได้
ใช่แล้ว
ก็ติดตามได้ที่เพจร้านเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
sub ช่องแล้วก็กดไลค์เพจโอสุด้วยนะครับผม OTSU 3ตัว
ครับผม ใช่แล้ว ครับผม
โอเคสวัสดีไม่มีอะไรทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายชาว
กลับมา